ผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dace กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับเราจะมาทำสุดยอดการ์ด common part ที่ สอง กันนะครับผมซึ่งเราก็ทิ้งห่างจาก part แรกไปค่อนข้างนานนะครับการ์ดวันนี้ที่เราจะมาเลือกเนี่ยจะเป็นของสาย Heavy แล้วก็ Agility นะครับสำหรับใครที่เล่นสาย Heavy Agility เนี่ยควรจะพยายามเลือกการ์ดพวกนี้เอาไว้นะเพราะว่าการ์ดพวกนี้ที่ผมจะมาพูดเนี่ยมันค่อนข้างดีมากๆแล้วใครนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe กันด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลย ซึ่งการ์ดใบแรกของเราใน part นี้นะผมนั่นก็คือ Warrior Swing ครับผม Warrior Swing นะเป็นของสาย Heavy นะครับซึ่งความสามารถของมันเนี่ยก็คือจะลดลด damage การโจมตีของฝ่ายตรงข้ามในขณะที่เราสวิงอยู่นะครับหรือว่าเราพยายามโจมตีอยู่นั่นเอง เพราะว่าเป็นที่รู้กันนะว่าสาย Heavy เนี่ยเป็นสายที่โจมตีค่อนข้างช้านะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้พวกอ่าพวก Light Weapon หรือว่า Medium Weapon เนี่ยตีเราโดนก่อนนะครับในขณะที่เรากำลังเหวี่ยงอยู่ ดังนั้นการ์ดใบนี้เหมาะมากครับผมที่จะหยิบขึ้นมา เพราะว่าในระหว่างที่เราตีเนี่ยตัวเรามันตีช้าใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเขาตีแบบบังเอิญเราแลกกับเขาแล้วทีนี้เขาตีเร็วกว่าเราเนี่ยมันก็จะสามารถลด damage ของฝ่ายตรงข้ามได้ครับผมนั่นเลยทำให้การ์ดใบนี้นะเป็นการ์ดที่ดีมากๆนะสำหรับการ์ด common นะครับ สำหรับการ์ดใบต่อมานะผมการ์ดที่ สอง ก็คือการ์ด Brutal Momentum ครับการ์ด Brutal Momentum เนี่ยนะครับความสามารถของมันก็คือเมื่อคุณทำการ dodge success เนี่ยหรือว่าทำการ dodge สำเร็จเนี่ย perfect dodge เนี่ยคุณจะได้รับสิ่งที่เรียกว่า Hyper Armor เข้ามาครับผม Hyper Armor คืออะไรนะครับ Hyper Armor ก็คือตัวคุณสมบัติที่จะทำให้คุณไม่โดน stun นะครับในการโจมตีครั้งต่อๆไปของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมซึ่งเป็นการ์ดที่ดีมากๆเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณโดน stun เนี่ยคุณจะทำให้คุณเสียจังหวะที่จะ parry หรือว่าเสียจังหวะที่จะโต้กลับนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่คุณได้รับ Hyper Armor มาใช่ไหมมันก็จะเข้ามาสอดคล้องกับคุณสมบัติของการ์ดใบที่ สาม ครับผม การ์ดใบที่ สามนะผมก็คือ Matador ครับ การ์ด Matador นะผมเป็นการ์ดที่ทำ damage มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่เราเนี่ยมีคุณสมบัติของ Hyper Armor เข้ามาครับ คุณสมบัตินี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการ์ดใบนี้ค่อนข้างดีมากๆทำ damage มากกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะหลังจากที่คุณ dodge สำเร็จเนี่ยนอกจากจะไม่โดน stun แล้วแถมคุณจะทำ damage ได้มากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะถ้าสมมติว่า damage อาวุธของคุณเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ห้าสิบ damage อย่างเงี้ยแล้วคุณได้รับคุณสมบัติของการ์ดใบนี้เข้าไปเนี่ยคุณจะทำให้คุณเนี่ยตีแรงขึ้นมาเป็น หกสิบ ซึ่งมันค่อนข้างแรงนะครับมันค่อนข้างแรงมากๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือเยอะมากๆนะมันเลยทำให้การ์ดใบนี้นะครับโดนจัดอยู่ในการ์ดสุดยอด common นั่นเอง การ์ดใบที่ สี่ครับผมนั่นก็คือการ์ด Spinning Swordsman ครับเป็นสายของ Agility นั่นเอง คุณสมบัติของการ์ดใบนี้นะเมื่อคุณทำการวิ่งตีนะจะทำให้ damage ของคุณมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งการวิ่งตีเนี่ยเป็นเรื่องปกติของการ พี วี พี อยู่แล้วนะทุกคนคงจะสังเกตได้ทุกคนคงจะรู้ตัวว่าเวลาที่คุณ พี วี พี เนี่ยยังไงซะคุณก็ต้องวิ่งเพื่อทำการโจมตีเหมือนเดิม ซึ่งคุณสมบัติของการ์ดใบนี้นะจะทำให้คุณเวลาที่คุณวิ่งตีเนี่ย damage มันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับคุณลองคิดสภาพดูนะมันที่ผมพูดมาเนี่ยมีแต่การ์ดที่สามารถเพิ่ม damage เยอะๆใช่ป่ะแล้วถ้าสมมติว่าคุณเล่น Heavy Agility จริงๆเนี่ย damage คุณจะเยอะมากแบบแรงมากๆเลยอะ นอกจากจะวิ่งตีแล้วเพิ่ม damage นะคุณสมบัติของการ์ดใบนี้เนี่ยยังเพิ่ม Passive Agility หนึ่งหน่วยครับผมนั่นคือเพิ่มความว่องไวของตัวเองนั่นแหละเป็น Passive เอาผมการ์ดต่อมาของสาย Agility นะครับผมนั่นก็คือการ์ด Fast Blade ครับคุณสมบัติของการ์ด Fast Blade นะผมนั่นก็คือเพิ่มความเร็วหลังจากที่คุณนะครับทำการ parry สำเร็จนั่นเอง ซึ่งมันสะดวกในเวลาที่สมมติว่าคุณต้องการจะถอยออกมา หรือว่าต้องการที่จะดันเข้าไปเพื่อซ้ำนะเพื่อสร้างจังหวะต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ ในสถานการณ์นะครับที่ในจังหวะที่เขานะครับ spam skill ใส่คุณนะครับแล้วคุณสามารถที่จะ parry skill ของเขาได้เนี่ยคุณสามารถที่จะถอยหลังออกมานะเพื่อสร้างจังหวะให้กับตัวเองใหม่ได้นะด้วยความเร็วที่มากกว่าเดิมเป็นการ์ดใบหนึ่งนะที่มีประโยชน์มากๆในการ PvP อีกใบหนึ่งเลยแหละ และนอกจากนั้นก็ยังเพิ่ม Passive Agility อีกหนึ่งหน่วยด้วยนะครับ และการ์ดใบต่อมาผมการ์ดใบที่ หก ครับผมนั่นก็คือการ์ด Treasure Skull ครับการ์ด Treasure Skulless เนี่ยมันเป็นการ์ดที่เพิ่มเกราะนะให้คุณตอนที่คุณนั่งแคมป์ไฟครับเพราะปกติแล้วนะใครที่ สวมชุดที่แบบเพิ่มเกราะค่อนข้างเยอะเนี่ยเราไป PvP เนี่ยเกราะมันจะค่อนข้างแตกง่ายใช่ปะแล้วสมมติว่าถ้าคุณไม่มีการ์ดใบนี้วิธีเดียวที่จะเพิ่มเกราะของคุณได้เนี่ยต้องไปหาช่างตีเหล็กใช่ไหมครับเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยซ่อมชุดให้คุณ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีการ์ดใบนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะนั่งแคมป์ไฟแล้วก็เพิ่มเกราะให้กับตัวเองได้ครับโดยปกติแล้ว patch ก่อนๆเนี่ยการ์ดใบนี้จะถือว่าเป็นการ์ด rare นะครับผมแต่ว่าตอนปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นการ์ด common ไปแล้วคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของมันนะผมนั่นก็คือเพิ่มเลือดให้คุณนะห้าหน่วยนั่นเอง การ์ดใบต่อมาครับผมนั่นก็คือการ์ด Concussive Force ครับการ์ดใบนี้นะครับมีคุณสมบัติเนี่ยทำให้คุณนะเวลาล้มผู้ต่อสู้ได้หนึ่งคนเนี่ยก็คือจะทำให้เขานะน็อกนานขึ้นนะครับผมเหมาะสำหรับตอนไหนนะครับผมนั่นก็คือมันการ์ดที่เหมาะสำหรับตอนที่คุณนะ PVP เป็นทีม หรือว่าเป็นการ PVP หมู่นะครับนั่นคือต้องสู้กับผู้เล่นหลายคนในเวลาเดียวกันนั่นเองเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณน็อกฝ่ายผู้เล่นได้หนึ่งคนเนี่ยแล้วทีนี้คุณไม่มีการ์ดใบนี้เนี่ยแล้วคุณไม่มีจังหวะที่จะสามารถทำการกริบฝ่ายตรงข้ามได้เลยเนี่ยมันก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาได้เร็วขึ้นนะเพื่อที่จะเข้ามาเสริม PVP ต่อหรือมาต่อ combo ให้กับเพื่อนได้อีกนะครับการที่มีการ์ดใบนี้ไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการสร้างจังหวะสร้างเวลาเพื่อที่จะให้ PVP แบบเดี่ยวๆมากขึ้น หรือว่าเพิ่มเวลาให้กับฝ่ายเรานะให้มีโอกาสที่จะชนะ PVP มากขึ้นนั่นเองนอกจากนี้แล้วก็ยังบวก carry load นะผมเก้าหน่วยนะครับก็คือสามารถที่จะฟาร์มของใส่กระเป๋าได้มากขึ้นถึงเก้าช่องเลยกันทีเดียว และการ์ดใบต่อมาครับผมนั่นก็คือ Hidden Blade ครับการ์ด Hidden Blade นะครับผมมีคุณสมบัตินั่นก็คือ เวลาที่คุณปาดคอฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยหรือว่าเข้าไปโจมตีจากด้านหลังเนี่ยก่อนที่จะมีการ combat กันเกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ฝ่ายผู้เล่นคนที่โดนปาดคอเนี่ยล้มลงไปหรือว่าสลบไปเนี่ยนานขึ้นครับซึ่งมันดียังไงใช่ไหมครับมันดีก็ตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเจอผู้เล่นหนึ่งคนที่กำลังเหม่อลอย หรือว่าคุณหาจังหวะที่จะเปิดผู้เล่นสักคนอยู่เนี่ยแล้วคุณสามารถที่จะปาดคอเขาได้เนี่ยมันจะทำให้ผู้เล่นคนนั้นนะครับนอนลงไปนานขึ้น และทำให้คุณมีเวลาที่จะตีเขาฟรีเยอะขึ้น ซึ่งสำหรับสาย Heavy เนี่ยก็ถ้าได้ตีฟรีแล้วเนี่ยผมคิดว่า damage มันค่อนข้างแรงแน่นอนอ่ะน่าจะเข้าไปสักแบบเกือบร้อยหนึ่งแน่นอนอ่ะ มันเลยกลายเป็นการ์ดหนึ่งนะที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการ PVP ในจังหวะที่เปิดก่อนนะครับผมนอกจากนี้แล้วยังบวก Passive Agility อีกสองหน่วยด้วยนะครับ สำหรับการ์ดใบต่อมานะผมนั่นก็คือการ์ด Heavy Hitter ครับคุณสมบัติของการ์ดใบนี้นะครับ damage ของการ เอ็ม วัน ของคุณเนี่ยถ้าสมมติว่าฝ่ายผู้เล่นเนี่ยทำการบล็อกอยู่เนี่ยมันจะทำการสร้าง damage posture มากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมเหตุผลที่การ์ดใบนี้ได้มาอยู่ในการ์ดสุดยอด common เนี่ยเพราะว่าคุณลองจินตนาการภาพดูนะเมื่อคุณเป็นสาย Heavy เนี่ยแล้วคุณสู้กับพวก Light Weapon หรือ Medium Weapon เนี่ยที่ไม่ได้ถืออาวุธพวกโล่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วคุณเป็นคนที่สามารถสร้างจังหวะให้เขา parry ไม่ได้เนี่ยมันสามารถสร้างจังหวะให้คุณนะทำการเบรกเกราะเขาได้ไวกว่าเดิมมากๆนะครับซึ่งการเบรกเกราะมันก็ทำให้เกิดการ stun เกิดการนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับมันทำให้คุณสามารถตีฟรีเขาได้อีกและเนื่องจากว่ามันบวกตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับผมคิดว่าถ้าสมมติสู้กับ Light Weapon จริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นฮิตเดียวเลยก็ได้ครับที่ทำให้เกราะของพวกนั้นเนี่ยแตกออกมาได้ถ้าสาย Heavy เล่นการ์ดใบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเกราะของผู้เล่นที่สู้กับคุณเนี่ยน่าจะแตกกันแบบรัวๆเลยแน่นอนครับ และการ์ดใบสุดท้ายนะผมนั่นก็คือการ์ด Blessed Collapse ครับการ์ดใบนี้นะมีคุณสมบัติก็คือเมื่อเวลาที่คุณนะครับอ่าบล็อกแตกนะครับผมมันจะทำให้ damage ที่อีกฝ่ายทำกับคุณเนี่ยน้อยลงครับมันเป็นการ์ดป้องกันนะครับการ์ดใบนี้ซึ่งเป็นการ์ดป้องกันที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเพราะเมื่อใดก็ตามนะที่เกราะคุณแตกเนี่ยแล้วอีกฝ่ายหนึ่งสร้างจังหวะเพื่อจะตีคุณฟรีได้เนี่ยมันจะทำให้ damage ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยน้อยลงครับหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามันทำให้คุณเนี่ยถึกขึ้นนั่นเองหลังจากที่คุณเกราะแตก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสิบการ์ดสุดยอด common part ที่สองนะครับถ้าใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ถ้ามีใครมีความคิดเห็นอะไรที่อยากจะเสนอหรือว่าอยากจะพูดว่าการ์ดใบนี้ก็ดีนะพี่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ของผมได้นะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือกด Subscribe เนี่ยก็อย่าลืมกดกันด้วยสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วครับผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกัน part หน้าครับผมสวัสดีครับ